ปิดตำนานปัญญากันรอบรู้เจ้าของและผู้ก่อตั้งคณะละครลิงชื่อดังประกิต ศิษย์พระกาฬซึ่งก็เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบสาม ปี วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา Facebook ละครลิงประกิตโชนะคะก็แจ้งว่านายปัญญากันรอบรู้อายุ เจ็ดสิบสาม ปีเจ้าของและผู้ก่อตั้งคณะละครลิงชื่อดังประกิต ศิษย์พระกาฬได้เสียชีวิตลงแล้วโดยได้ตั้งศพไว้ที่วัดบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ สำหรับเรื่องราวแล้วก็ประวัติของนายปัญญากันรอบรู้นะคะขออนุญาตเรียกว่าคุณลุงปัญญาแล้วกันแต่เดิมเนี่ยคุณลุงปัญญาเป็นคนอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเริ่มก่อตั้งคณะละครลิงออกแสดงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดโดยมีลิงทั้งหมดห้าตัวค่ะต่อมานะคะก็ได้มีการตั้งคณะละครลิงเนี่ยชื่อว่าประกิต ศิษย์พระกาฬตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งการแสดงก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคณะแล้วก็กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วไปต่อมาได้มีการมาซื้อที่ดินในอำเภอพื้นที่ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีปลูกเป็นบ้านพักอาศัยโดยจะเป็นคนฝึกลิงแล้วก็สอนเทคนิคให้กับลูกชายเวลานำลิงไปแสดงในที่ต่างๆสำหรับเรื่องของอาการป่วยของคุณลุงปัญญานะคะก็มีอาการป่วยหลากหลายโรคค่ะทั้งโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและก็โรคไตมายาวนานแล้วนะคะซึ่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาคุณลุงปัญญาเนี่ยถูกนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านโป่งจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณลุงปัญญาก็จากไปด้วยอาการสงบค่ะทั้งนี้นะคะก็จะมีการสวดเป็นคืนสุดท้ายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาก็จะมีการจัดแสดงละครลิงตรงหน้าศพแล้วก็เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้รับชมด้วยหลังจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีพิธีประชุมเพลิงต่อไปค่ะ